สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันเรื่องเครื่องรางที่คนไทยผูกพันกันมากนะครับ
สวัสดีค่ะ
โดยเฉพาะตะกรุดนี่มีเยอะแยะหลายสำนักเลย แต่วันนี้เราจะโฟกัสไปที่เอ่อตะกรุดดังอันหนึ่ง
ใช่ค่ะ คือตะกรุดคู่ชีวิตของหลวงพ่อพิธ วัดฆะมัง จังหวัดพิจิตร
ครับ ได้ยินชื่อเสียงมานาน ทั้งเรื่องความขลังแล้วก็เอ่อมูลค่าด้วย
ค่ะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายที่เลยนะคะ ทั้งบทความ ประวัติ เรื่องเล่าจากคนที่มีประสบการณ์จริง แล้วก็จากกลุ่มผู้ศรัทธาด้วยค่ะ
เป้าหมายเราก็คืออยากจะทำความเข้าใจที่มาความเชื่อ ความขลัง เกร็ดต่างๆ
รวมถึงประวัติหลวงพ่อพิธผู้สร้างตำนานตะกรุดนี้ด้วยค่ะ
งั้นเราเริ่มที่ตัวหลวงพ่อพิธกันก่อนเลยไหมครับ ท่านเกิด สองสี่หนึ่งแปด มรณภาพ สองสี่แปดแปด
ค่ะสิริอายุ เจ็ดสิบ ปี จุดที่น่าสนใจมากคือ ท่านเป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน
อ๋อครับ ได้ยินมาเหมือนกัน ว่ากันว่าเป็นหลานแท้ๆด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ ก็เลยเชื่อกันว่าได้รับการถ่ายทอดวิชาทำตะกรุดมาเต็มๆเลย แต่ท่านก็ยังไปเรียนกับครูบาอาจารย์ท่านอื่นๆอีกนะคะ
ท่านจำพรรษาหลายวัดเหมือนกันนะครับ แต่สุดท้ายมาเป็นเจ้าอาวาสวัดฆะมัง
ค่ะ ที่น่าประทับใจคือปฏิปทาของท่านนะคะ เป็นพระที่แบบว่ามักน้อย สันโดษมาก ไม่สะสมเงินทองเลย
แต่กลับสร้างโบสถ์สร้างถาวรวัตถุเยอะมาก
ใช่ค่ะ มีข้อมูลว่าปัจจัยจากการให้บูชาตะกรุดของท่านเนี่ยแหละ สามารถสร้างโบสถ์ได้ถึงห้าหลัง บางที่ก็ว่าเจ็ดวัดเลยนะคะ
โห ไม่ธรรมดาเลยนะครับ พระที่ไม่สะสมแต่สร้างประโยชน์ให้ส่วนรวมได้ขนาดนี้
จริงค่ะ แล้วก็ยังมีเรื่องปาฏิหาริย์หลังท่านมรณภาพด้วย
เรื่องดวงตาใช่ไหมครับ ที่ว่าไม่ไหม้ไฟตอนฌาปนกิจ
ใช่ค่ะ จนได้สมญานามหลวงพ่อพิตาไฟ จากเดิมที่อาจจะเคยถูกเรียกหลวงพ่อพิตาเสือ เพราะท่านดูดุ
ครับ เรื่องพวกนี้ก็ยิ่งเสริมศรัทธาเข้าไปอีก ทีนี้มาถึงตัวตะกรุดบ้าง ชื่อคู่ชีวิตนี่ความหมายตรงตัวเลยไหมครับ
ก็ประมาณนั้นค่ะ เชื่อว่ามีติดตัวแล้วแคล้วคลาด ปลอดภัย ไม่ตายง่ายๆ บางทีก็เรียกตะกรุดแมวเก้าชีวิต
อ๋อครับครับเข้าใจแล้ว
ที่มาของการสร้างครั้งแรกก็น่าสนใจนะคะ คือท่านทำแจกชาวบ้านที่มาช่วยงานวัดก่อน
ไม่ได้ทำขายแต่แรก
ไม่ใช่ค่ะ ทำเหมือนเป็นสินน้ำใจตอบแทนคนที่มาช่วยสร้างแพไม้ไผ่ให้วัด
แล้วมาดังได้ยังไงครับ
ก็พอมีคนได้ไปแล้วเอาไปลองกันนะสิคะ แบบว่ามีเรื่องเล่าว่าเอาไปผูกคอไก่แล้วยิงไม่ออก
โอ้ ลองกันแบบนั้นเลย
ค่ะ หรือมีลูกศิษย์ลองฟันกันเอง ปรากฏว่ามีดไม่ระคายผิวหนังเลย
โอ้โห
ชื่อเสียงก็เลยแบบดังเปรี้ยงปร้างไปเลยค่ะ
ทำให้มูลค่าสูงขึ้นตามไปด้วยสินะครับ อย่างที่บอกว่าสมัยก่อน เจ็ดสิบแปดสิบ ปีที่แล้วดอกละ สิบ บาท
ใช่ค่ะ เทียบกับราคาทองตอนนั้นประมาณบาทละ ยี่สิบ บาท ถือว่าสูงมากนะ แสดงว่าคนศรัทธามากจริงๆ
ครับ ปัจจุบันนี่ ของแท้คงหลักแสนหลักล้านแล้วมั้งครับเนี่ย
เกินแสนไปแล้วค่ะ แล้วก็หายากมากของเลียนแบบก็เยอะ ต้องระวังดีๆ
แล้วกรรมวิธีการสร้างล่ะครับ มีอะไรพิเศษที่ทำให้เชื่อว่าขลังนัก
เริ่มจากวัสดุนะคะ ยุคแรก ๆ อาจจะเป็นทองแดง ทองฝาบาท แต่ที่นิยมมากๆ คือตะกั่วทุบ
ตะกั่วน้ำนมที่ว่าเนื้อนิ่มๆหน่อย
ใช่ค่ะ แล้วเอกลักษณ์ของสายพิจิตรคือมักจะมีอั่ว
อั่วคืออะไรครับสำคัญคือยันใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ ใช้ยันพระพุทธเจ้าห้ามอาวุธ หรือที่เรียกกันว่ายันคู่ชีวิตคาถาอสิสติธนูเจวะ
เป็นยันโบราณเลย
ค่ะ สืบทอดมาตั้งแต่สมัยอยุธยา ว่ากันว่าอยู่ในคัมภีร์พิชัยสงครามด้วยนะคะ แล้วก็ขลังในตัวเอง หลวงพ่อพิธท่านก็ได้วิชานี้มาจากหลวงพ่อเงินอีกที
การลงยันการปลุกเสกก็ดูเข้มขลังมาก
ใช่ค่ะ ตามตำราคือต้องลงยันสองด้านให้เสร็จก่อนไก่ขัน คือก่อนรุ่งสาง
โหต้องแข่งกับเวลาเลย
ค่ะ แล้วก็ปลุกเสกยาวไปจนถึงเวลาฉันเช้าเลย สวดคาถาหลายบท บทละ หนึ่งร้อยแปด จบ ทั้งหัวใจพระไตรสรณคม นวหรหน บารมี สามสิบ ทัศสัมพุทเทหงสา เยอะมากค่ะ
ใช้พลังจิตสูงน่าดูนะครับ
มากค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็จะมีการถักเชือกไหมห้าสี ย้อมด้วยพวกสมุนไพรอย่างเพชรสังฆาตบรเพชร แล้วก็พอกผงผสมรักทับอีกที
เพื่อความสวยงามและความทนทาน
ค่ะ แต่บางดอกก็อาจจะไม่มีการถักเชือกก็ได้นะคะ ไม่ได้ตายตัวเสมอไป
แล้วพุทธคุณสรุปสั้นๆ เน้นด้านไหนเป็นหลักครับ
เด่งสุดๆ ก็คือ มหาอุด คงกระพัน แคล้วคลาด ป้องกันภัยอันตรายทุกอย่างเลยค่ะ ทั้งอาวุธ อุบัติเหตุ ผี คุณไสยสัตว์มีพิษ
ครอบคลุมมาก
ค่ะ แต่ก็เชื่อว่ามีแม่ตามหานิยมค้าขายดีด้วย หรือแม้แต่ใช้ทำน้ำมนต์ก็ได้
อเนกประสงค์จริงๆ แล้วการใช้งานมีเคล็ดลับไหมครับ ที่เรียกว่าตะกรุดมหารูด
ใช่ค่ะ มีเคล็ดการพกติดตัวตามสถานการณ์ อย่างถ้าจะไปสู้ก็รูดไว้ข้างหน้า จะหนีก็ไว้ข้างหลัง
ครับ
เข้าหาผู้ใหญ่ไว้ขวา ไปทางเมตตาค้าขายจีบสาวก็ไว้ซ้าย อะไรทำนองนั้นค่ะ
อ๋อครับครับแล้วต้องมีคาถาบูชาเฉพาะด้วยใช่ไหม
มีค่ะ ต้องอาราธนาก่อนใช้ ระลึกถึงคุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ หลวงพ่อพิธ หลวงพ่อเงิน แล้วก็สวดคาถาบูชา เช่น อสิสติ นะโมพุทธายะ นะอัดนะอุด อะไรพวกนี้ค่ะ
มีข้อห้ามด้วยไหมครับ
มีค่ะ สำคัญเลย ห้ามพกต่ำกว่าเอว ห้ามหลอดราวตากผ้า ใต้ถุนบ้าน ห้ามนั่งทับนอนทับ หรือเอาไปลองกับสัตว์ หรือลบหลู่ดูหมิ่นเด็ดขาด
ครับก็เป็นความเชื่อที่ต้องปฏิบัติควบคู่กันไป นอกเหนือจากเรื่องตะกรุดยังมีปาฏิหาริย์อื่นๆของหลวงพ่ออีกไหมครับ
ก็มีเล่ากันมานะคะ เช่น เรื่องรูปถ่ายของท่านที่รอดจากไฟไหม้บ้าน
โห
หรือของที่ทำหายในนาข้าว พอเผาตอซังหมดแล้วกลับไปเจอของอยู่สภาพเดิม ไม่เสียหายเลย
ไม่น่าเชื่อนะครับ เรื่องพวกนี้ก็ยิ่งตอกย้ำความศรัทธา
ค่ะ รวมถึงเรื่องคุ้มครองจากอุบัติเหตุหนักๆ รอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์ก็มีเล่ากันเยอะค่ะ
ฟังดูแล้วตะกรุดคู่ชีวิตนี่เอ่อไม่ใช่เครื่องรางธรรมดาจริงๆนะครับ มันมีความเป็นมา มีเรื่องราว มีความศรัทธาที่เข้มข้นมากๆ
ใช่ค่ะ มันสะท้อนวัฒนธรรม ความเชื่อ ความผูกพันของคนไทยกับพระเกจิอาจารย์ เป็นที่พึ่งทางใจ แล้วก็เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของคุณงามความดี บารมีของครูบาอาจารย์ที่ส่งต่อกันมา
ก็น่าคิดต่อนะครับว่า นอกเหนือจากเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ต่างๆ เนี่ย อะไรคือแก่นแท้จริง ๆ ที่ทำให้เรื่องราวของพระ หรือวัตถุมงคลยังคงอยู่มาได้นานขนาดนี้
อืม อาจจะเป็นเพราะคุณงามความดีของท่านที่คนสัมผัสได้จริง ๆ หรืออาจจะเป็นพลังของความศรัทธาที่มันสืบทอดกันมาในใจคนจากรุ่นสู่รุ่นก็ได้นะคะ
ครับ ก็น่าจะเป็นส่วนผสมของหลาย ๆ อย่างนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลเจาะลึกเรื่องนี้
ยิ่งดีค่ะ